สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เฮ้ย
ต้องต้องหวัดดีด้านข้างด้วยครั้งนี้
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสามคนได้มานั่งพร้อมกัน
เออ
เนื่องจากประเด็นมันด่วนมากๆ
ประเด็นมันดุจริงๆนะ
ใช่ ซึ่งประเด็นตอนนี้ที่มันกำลังร้อนแรงในโลกโซเชียลของเราก็คือเรื่องของคุณคิวเทโอป้าที่เขามี
ปัญหากับทีมงานนู่นนี่นั่นเนาะ
ครับ
ต้องบอกว่าสับสน
สร้างความโกลาหลให้กับสายงานว่าจริงๆไม่ต้องสับสนเลยผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่
มองได้ง่ายมากๆ พอรู้ข่าวผมรู้สึกสงสารเจ้าตัวนะคิวเทโอป้านะครับ เพราะว่าไอสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แต่ทีเนี้ยจริง ๆ แล้วเราไม่รู้เรื่องทั้งหมดของเขาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยไอสาเหตุที่ลูกน้องเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไร เหมือนที่ผมเคยบอกว่าถ้าคนหลายคนมีปัญหากับคนคนเดียว แสดงว่าคนคนนั้นอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งเราไม่รู้ในมุมของหัวหน้าลูกน้องบางทีมันอยู่กันนานเกินไปสนิทสนมกลมเกลียวเกินไป บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของเส้นผมบางภูเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมองไม่เห็น
ประเด็นที่ชาวเน็ตเขาพูดคุยจากเรื่องนี้มันมีหลายประเด็นมาก
ใช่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 
ซึ่งเราก็เลยจะหยิบยกประเด็นต่างๆ มานั่งพูดคุยกันดูซิว่าในความเห็นของเราชวนระบายเนี่ยมีความเห็นกันเรื่องนี้ยังไงบ้าง topic ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราจะมานั่งพูดคุยในความเห็นของมุมของเราเพราะว่าพวกเราก็อยู่ในสายของ
ไม่ไม่
YouTube สายของยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรา ประเด็นแรกเนี่ยอันนี้ร้อนแรงสุดเลยคิดว่าวุฒิจบม .หก ได้เงินเดือน สามหมื่น บาทเนี่ยมันมากเกินไปไหมวงเล็บนะไม่มีประสบการณ์ด้วยนะ
ไม่มีประสบการณ์
ใช่เดี๋ยวผมพี่ป้องพี่ป้องคิดว่า
นะโอ้โหจริงๆแล้วเอาแบบตั้งต้นก่อนตั้งต้นกันที่ตัวเลขสมมุตินะผมเอาตัวเองมันมาตรฐานแล้วกันนะครับการที่จะได้เงินเดือน สามหมื่น เนี่ยโอ้โหมันเป็นความฝันของผมสมัยเรียนจบ <laughs> เรียนจบหมายถึงเรียนจบปริญญาตรีนะว่า
ใช่ใช่
วันหนึ่งเราอยากได้เงินเดือน สามหมื่น เว้ยตอนผมจบปริญญาตรีเนี่ยทำงานครั้งแรกเงินเดือนหมื่นเดียวเองเงินเดือน หนึ่งหมื่น ถ้วนเลยงานแรกคือเรารู้สึกว่าไอ้สามหมื่นกับเรามันไกลมากเว้ยตอนนั้นอ่ะเออแต่ถ้าเป็นประเด็นในข้อนี้ครับว่าจบม .หก เงินเดือน สามหมื่น เยอะไปไหมไม่มีประสบการณ์เนี่ยถามว่าเยอะไปไหมมองด้วยตัวเลขมันอาจจะเยอะไปสำหรับเด็กม .หก ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานแต่มันเป็นเรื่องของคนที่เขาคุยกันน่ะ
เขาอาจจะให้เองก็ได้
อ่าใช่มันมันเป็นเรื่องของคนที่เขาคุยกันน่ะว่าเราให้คุณเลขนี้นะอยู่กับเราดิผมว่ามันเป็นการเหมือนซื้อใจอะไรบางอย่างคนให้เนี่ยจะต้องมีความเป็นความพอใจที่จะให้อ่ะมากกว่าเป็นการซื้อใจอ่ะผมมองว่าแบบนั้นดีกว่าซึ่งถ้าถามว่ามันเยอะไปไหมเนี่ยในสังคมทั่วไปเอาคนหมู่มากนะเยอะไปแน่นอนเยอะไปแน่นอน
ว่าเงินเดือนพื้นฐานของคนที่จบป.ตรีอ่ะ
ใช่
หมื่นห้า
หมื่นห้าบ้านเราอ่ะหมื่นห้าคือพอมันเป็นวุฒิม .หก สามหมื่นไม่มีประสบการณ์ในการทำงานโอ้ผมมีคำถามเหมือนกันนะเฮ้ยกูหางานอย่างนี้ได้ที่ไหนวะนะตอนม .หก อ่ะเราไม่เคยคิดถึงเงินเดือน สามหมื่น ได้เลยอะครับเพราะว่าการไปถึง สามหมื่น สำหรับผมนะ
ใช้เวลา
ใช้เวลา สามหมื่น ผมเนี่ยผมได้ตอนอายุสามสิบกว่าแล้วไอ้
อันนี้สิบสิบแปด
นี่
ไอ้นี่ยังไม่จบป.ตรีเลยในที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ ใช่
สิบแปด
ม.หก มึงทำอะไรก่อน
ไม่
ฮะ
มหกยังไม่รู้เลยจะเรียนอะไรเออ
อ่าใช่ไหมเราเราอาจจะยังแบบหาทิศทางตัวเองอยู่เลยน้องคนนี้เขาโชคดีมากผมพูดในมุมของความมีโชคของเขาด้วยนะอ่าอย่างเราอย่างเงี้ยคุณจบอะไรคุณอาจจะเกียรตินิยมผมอาจจะเกรดเฉลี่ยต่ำต้อยแต่ทุกคนพอสตาร์ทเงินเดือนมันเท่ากัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเออเขาจะรู้จักเก็บรักษาเอาไว้ได้นานขนาดไหนเท่านั้นเอง
แต่ถ้าพูดว่ามหกสามหมื่นสำหรับสายงานนี้มันอาจจะเยอะแต่มันไม่ได้เยอะไป
อืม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 
เอออาจจะไม่ได้เยอะไปเลยครับเพราะ
มันไปถึงได้ไปถึงเร็ว
เออ ใช่ใช่หลายที่ก็เป็นอย่างนี้ป่ะ
เหรอเหรอ
<laughs> เราแต่บางบริษัทเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้สนใจวุฒินะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
มี port มี showreel ไปให้ดูนี่จบเลย
ใช่ใช่แต่อันนี้มันดันมีวงเล็บไม่มีประสบการณ์ไง
นั่นแหละมันมันติดตรงนี้ด้วยใช่
อืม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  แต่ด้วยความอย่างอื่นนะอย่างบริษัทอื่นที่ไม่ดูวุฒิเขาก็อาจจะดู passion ดูทัศนคติอะไรมุมมองต่างๆใช่ไหม
ใช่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 
เด็กคนนี้อาจจะมีของก็ได้แบบว่าตอนแรกที่เขาไอ้นั่นโอเคฝีมือเรื่องเทคนิคมันฝึกกันได้
ใช่เอาความคลิกก่อน
แต่ว่า เออ attitude หรืออะไรก็ตามมันโอเคการคิดว่าสามหมื่นเขาก็น่าจะโอเคนะ
อ่า attitude บางอย่างอืม อืม
อาจจะไม่ได้มากไปสำหรับเขาไง
อืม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 สำหรับในมุมของคนจ่ายถูกไหม
ในในมุมมอง เออใช่
เพราะว่าเราไม่รู้ดิว่าเดือนหนึ่งเขาต้องตัดกี่งาน
อืม
อืมอืม
อ่าถูก
ถูกว่า
อืม
ถูก
เออเขาอาจจะต้องตัดแบบสามสิบตัวก็ได้
อืมอืม
อ่าวันละตัวก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ ใช่
คนที่จ่ายไปก็อาจจะคิดว่าลงทุนกับคนนี้มันคุ้มก็ได้ในการจ่ายตรงนั้นเออ
อ่าใช่ ก็ผมบอกบอกว่ามันเป็นเรื่องของการคุยกันนะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เพราะงั้นก็คิดว่าเยอะแต่คงไม่เยอะไปเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะยุคนี้
เออ
<laughs> หลายๆเจ้า
<laughs> มันควร
บอกเขา
เออ
<laughs> มันควรต้องปรับตามเงินเฟ้อถือว่า
เออเออ
น้ำมันขึ้นเงินเดือนกูไม่ได้ขึ้นด้วย
อย่าไปยอมเลย
อ่ะเต้ยเป็นไงเต้ยมองว่าไง
ในในมุมผมวะผมเทียบกับตัวเองแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเร็วไปเว้ย
อืม อืมอืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันได้มาง่ายไป
ใช่ใช่ใช่
คือความเห็นส่วนตัวนะ
เออเออ
คือไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาได้อะมันไม่ควรจะได้นะ
อืม
แต่ในมุมผมแค่แบบผมรู้สึกว่าการที่เราได้อะไรมาง่ายเกินไปอะเราไม่ค่อยเห็นค่ามันเว้ย
อืม
อืมมันทำให้เราแบบอยากได้อีกอะเพราะมันสตาร์ทมาตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย
อืมเขาอาจจะไม่เคยเผชิญกับโลกภายนอกว่าไอ้เงินเดือนเนี่ยคนที่อายุเท่าเขาเนี่ยตอนนั้นนะทำอะไรอยู่บางคนอาจจะยังเรียนอยู่หรือว่าคนที่เรียนจบแล้วเนี่ยสตาร์ทอาจจะไม่ถึงเขาเลยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทราบหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
บริษัทพวกนั้นไม่อายเนาะ
บริษัทเล็กๆเนี่ยจ่ายตั้งสามหมื่นบริษัทใหญ่ๆ
แล้วกูอยู่มาแต่ใหญ่ๆอย่างนั้นนะ
ไม่อาย <laughs> ไม่อายเหรอวะ สู้ๆหน่อยดิวะ
อ๋อบอกเขา ประเด็นถัดไปก็น่าสนใจครับ
ครับ อืม
เพราะมันมีเรื่องที่ว่าพนักงานทั้งหมดของเขาเนี่ย
อืม
รวมตัวกันลาออกคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ถามผมเหรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เคยเจอไหมเคยเจอกับกับตัวไหม
ผมผมอ่ะเคยเจอแบบจังหวะที่ตอนที่ผมตกงานนานๆเนี่ยปีหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เขารับผมเข้าไปเนี่ยบริษัทนั้นเนี่ยมันมีออกยกชุด
อ๋อ
อ่าผมไม่รู้ว่าจบสวยหรือไม่สวยอ่ะแต่คนที่ยังอยู่อ่ะจะต้อง follow งานตรงเนี้ยลำบาก เหนื่อย
เพราะมันออกไปไม่ใช่คนเดียวอ่ะมันทั้งเซต
ใช่ ซึ่งทีมเนี้ยถืองานอะไรอยู่บ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมยิ้มอะไรก่อน นะทำไม
<laughs> มัน
เหมือนเรามีอะไรหรือเปล่า
ทำไม ทำไมยิ้มชั่วร้ายอย่างเงี้ยฮะ
<laughs>
ลำบากคนที่อยู่ข้างหลังแสดงว่าโอ้ยคุณไม่มีเยื่อใยเลยเหรอแรงน้ำใจไปหน่อยสำหรับผมอะถามว่าปกติไหมปกติผมปกติคุณซิลินว่าปกติไหมครับ
ปกติคิดว่าปกติไหม
ใช่ไหม
ปกติคนที่รวมตัวกันคุยอะแต่อาจจะไม่ปกติกับเจ้านาย
มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆไง
ใช่ใช่
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นทุกปีอะไรอย่างเงี้ยคนออกมีทุกปีแต่ออกยกแก๊งอาจจะอาจจะไม่ใช่บ่อยๆเออ
สมมุติว่าเป็นคน
สมมตินะ
สมมุติเราทำ
สมมุติเก่งนะมึงเนี่ย
<laughs> อ่ะสมมุติพี่ป้อมจะออกเนี้ยแล้วการเป็นคนที่ต้องโคงานกับพี่ป้อมเนี้ย
อืม
การก็คิดว่าพี่ป้อมออกไปกูตายแน่เลยกว่าจะรับคนใหม่มากูตายแน่เลยจังหวะเวลาของเราก็ประมาณนี้แหละพอดีเหมือนกันโอ้ออกไปด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นแบบช่วงจังหวะเวลาทำงานตอนเข้ามาอาจจะเข้าพร้อมๆกันตอนออกก็มันก็มีโอกาสที่จะไปพร้อมๆกัน
อ่า อ่า อ่า
มันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวพร้อมๆกันใช่ป่ะอืมเป็นไปได้
ได้ว่าแบบ เออ ใช่ใช่ปีสองปีสามปีอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้แต่นี่ก็เคยนะตอนทำงานที่ได้แต่ไม่ไม่ได้รวมกันออกเป็นตัวเปิด
อ๋อ
เหมือนแบบว่าเราชิงออกไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่า <laughs> ข้างหลังมาหมดเลยเออ
ตามยกชุดอืม
ไปทั้งแผงเลยแต่จริงๆมันก็ไม่ไม่ได้เชิงกันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูจะออกเว้ยออกด้วยดิออกด้วยกันดิอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะเออ
แต่อีกมุมหนึ่งที่ผมมองกับประเด็นนี้นะคือการที่ทุกคนมันเลือกที่จะออกอ่ะมันก็แสดงอะไรให้เห็นบางอย่างหรือเปล่าว่า
ใช่
นึกออกไหมว่า
ใช่ใช่
แปลว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
อ่าใช่เคมีก็อาจจะเดียวกันหรือไม่ก็กำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ด้วยกัน
อืม ใช่ใช่
พบเจออยู่ด้วยกันแต่คนที่อยู่ขึ้นไปอีกเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นปัญหาตรงนี้
ใช่ใช่โอเคครับประเด็นต่อไปรวมตัวกันนินทา
อ่า
รวมตัวกันด่าในองค์กรเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม
ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ปกตินะมันไม่มีกรุ๊ปไลน์หรอก
กลุ่มไลน์ที่ไม่มีหัวหน้า
เรื่องปกติครับผมว่าเรื่องปกติคือทุกที่เป็นแล้วทุกคนเป็นใครจะไปรู้มันอาจจะมีกรุ๊ปที่หัวหน้าแบบนินทาลูกน้องก็มี
กลุ่มที่ไม่มีลูกน้อง
อ่าที่ไม่มีลูกน้องแต่ทีเนี้ยดีกรีของเรื่องที่พูดคุยอะแหละสำคัญมันอาจจะโยงไปถึงเรื่องของข้อที่แล้วรวมกันลาออกอะไรแบบเนี้ยเรื่องที่คุณคุณคุยอ่ะมันเป็นแบบไหนจุกจิกแบบคุยกันนินทากันอ่าแบบไหนแค่ไหนเรื่องของความรุนแรงอ่ะมันมันระดับไหนแต่ผมเชื่อมันมีทุกที่คุณก็เคย
เซลเซล ใช่ในนั้นก็มีพี่ป้อมอยู่
ไอ้กลุ่มไหนอ่ะ กลุ่มไหนไม่มีไม่มีกูเลย
อ๋อไม่มีมึง มึงโดนแล้วอย่างนั้นอ่ะเออเรื่องปกติครับ
แต่นี่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ควรปกตินะ
อ่า
เหรอ
จริงเออเพราะว่าการรวมกลุ่มกันบางทีอ่ะถ้ามันเป็นคุยแต่เรื่องไม่ดีบางทีสมมุติว่าเข้าไปกันหมดเนี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นนะแต่พออยู่ไปนานๆคุยไปนานๆเออเออมันมันมันไปมันไปสุดเลยอ่ะเชื้อ
สังคมมันหล่อหลอม
มันเออมันมันจริงนะพอมันรวมตัวกันคุยอ่ะมันสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้เลยนะเว้ยในเรื่องราวหนึ่งมันโดนซ้ำๆซ้ำๆผมพูดถึงคุณเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยกับเต้ยอย่างเงี้ยจากที่ไอ้นี่เฉยๆนะกลายเป็นเกลียดมึงเหมือนกันนะเออ
ไฟอ่ะ ไม่เคยไม่ไม่เคยคุยกันนะไม่เคยคุยเออ
กลายเป็นเกลียดมึงก็เป็นไปได้นะเว้ย
กดคนหมู่มาก
อ่าใช่
อ่าใช่บางทีการไม่คอยตามก็เป็นปัญหาเลยนะ
โอ้โหได้ไม่ใช่
อืมอืม เรียบร้อย งอกลุ่มใหม่
นายออกจากแก๊งก็ไปเลยใช่ไหมเอออะไรแบบเนี้ย
เออ
ประเด็นต่อไปก็น่าสนใจครับอันเนี้ยผมว่าก็ร้ายแรงด้วย ประเด็นเนี้ยคือคิดยังไงกับการขู่ลาออกถ้าไม่ได้เงินเดือนที่เราต้องการ
อันเนี้ยไม่ปกติ สำหรับผมไม่ปกติ สำหรับผมเป็นองค์กรนะ ไม่ต้องไปสนเลย คุณอาจจะได้คนที่ดีกว่าคนนี้ก็ได้ อันนี้แสดงถึง attitude อะไรบางอย่างไอ้เหี้ยมึงใครวะ มึงใครวะ นี่เจ้าของนะ มึงคุยกับเจ้าของอยู่นะเว้ย
ใช่
อ้าวแล้วสมมุติเฮ้ยมึงไม่ให้เงินเดือนกูกูลาออกนะเว้ยการ
โอเค
เออได้ได้
เออเนี่ยแล้วมึงเจอเขาตอบแบบเนี้ยมึงเจอเขาบอกเออตอบ
ทำไง
ได้ดิ
เฮ้ยมึงไม่คิดหน่อยเหรอนี่กูจะลาออกนะเว้ย
มึงมาฟุตฟัดอย่างนี้กูให้มึงออกดิ
อ่ะถูกไหมผมว่ามันมันดูแบบแย่ไปหน่อยอะถ้าคุณไม่พอใจไม่พอกินอย่างที่ผมบอกถ้าที่ตรงนี้มันเล็กไปสำหรับคุณแล้วอะ
ใช่
move on ไปซะ ไปสวยๆดีกว่าวันที่คุณไปยื่นใบลาออกอะถ้าคุณเป็นคนที่โอเคกับองค์กรนี้แล้วเขาต้องการคุณอะยังไงเขาก็ถามคุณกว่าเยอะ
มุมหนึ่งเขาอาจจะเสนอคืนมาด้วยซ้ำถ้าเราทำตัวดีๆจริง
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุยได้ไม่ต้องไปคุย
ๆเออใช่คุยได้
ถูกต้องมันดูมันคุยได้ครับถึงตรงนั้นผมว่ามันเปิดใจคุยกันได้แล้ว
สาเหตุในการลาออกเขาต้องถามอยู่แล้วฮะ
อ่า ใช่ถ้าคุณบอกเลยว่าถ้าคุณกล้าบอกเลยว่าอ๋อผมอยากได้เงินเดือนเยอะกว่านี้ครับเขาบอกเฮ้ยที่นั่นให้เท่าไหร่พี่ให้มากกว่าอยู่นะอ่ะสวยกว่าปะ
ใช่
พี่ให้ร้อยมากกว่าร้อยดิ
ก็ยังดี เออก็ยังดีอ่ะงั้นอยู่
อย่างอย่างในมุมผมอะผมมองว่ามันต้องย้อนกลับไปข้อแรกเว้ย มันได้มาง่ายอะมันขออะไรมันก็ได้อะในมุมผมผมคิดว่าเขาคิดว่าต้องถูกยื้อแน่ๆเออ
อ๋ออ่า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 
เออก็เลยแบบ
ล้านเปอร์เซ็นต์ยื้อกูชัวร์
มันเหมือนเด็กได้ของเล่นอะที่พอไม่ได้กูร้องสุดท้ายพ่อแม่จะซื้อให้อะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้าไม่นับเรื่องอย่างอื่นอ่ะเขาอาจจะคิดว่าแบบว่าก็ตอนแรกเริ่มมาจากไม่มีประสบการณ์ได้เงินเท่านี้แล้วตอนนี้ผมมีประสบการณ์แล้วนะ
อ่า อ่า
ผมก็อยากจะถีบตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็ไม่ผิด
แต่คุยกันดีๆดิ
เออใช่
อืม
อย่ามาแบบมาเฮ้ยพี่ผมออกนะเฮ้ยนะ
แล้วมึงไปขู่ไฟแดงอะใครจะไปได้ยินมึงอะ
จราจรเท่านั้นแหละเออ
ผมมองว่าเรื่องพวกเนี้ยไปคุยกันแบบตัวต่อตัวไม่ต้องมารวมตัวกันอย่างเงี้ยมันมันมันการกดดันมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะไปคุยกันดีๆแยกกันตัวต่อตัวดีกว่า
ยิ่งถ้าคุณสนิทกันเนี่ยยกหูคุยกันได้เลย
ใช่ใช่ใช่
พี่การครับผมปรึกษาหน่อยพี่
ครับผม
ไม่รู้ว่าแบบจะมีการปรับขึ้น
ป้อมป้อมพี่ให้
ยังไม่ได้พูดเลย
เอา ไม่ผมจะถามว่าพี่กินข้าวหรือยัง เนี่ยก็คุยกันดีๆได้ผมว่าจะยกหูคุยกันได้
ธรรมดาดีกว่า
อืมการวางตัวสำคัญประสบการณ์สำคัญจริงๆ
ประเด็นต่อไปครับอันเนี้ยเป็นฝั่งของชาวเน็ตที่เขาแสดงความเห็นเรื่องนี้แล้วก็เป็นดราม่าขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คิดว่าการที่บริษัทได้รับรายรับเยอะเนี่ยลูกน้องควรได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้นไปด้วยไหม
โว้
ค่าตอบแทนหมายถึงอะไรอ่ะ
เงินเดือนหรือโบนัสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยโทษ
อุ้ย
ลืม ลืม
เผลอเลยของจริง
เผลอเลย อันเนี้ยสำหรับผมนะ ถ้าสมมุติว่าเขาใจดีเขาก็ให้ หมายถึงว่าให้ตอบแทนเป็นโบนัส
อืม
ให้เป็นเงินเออพิเศษอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาจะได้เยอะขนาดไหนอ่ะ คือเขาไม่ต้องมาแบ่งให้คุณอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ไม่ผิดไง
ใช่
ไอการที่คุณไปคิดว่าเอ้ยคุณได้รายได้รายได้เยอะนี่
เฮ้ยทำไมยังจ้างผมสามหมื่นอยู่เลยอ่ะเฮ้ยผมต้องได้สี่หมื่นปีหน้าก็ขึ้นไปอีก
คือคุณไม่ใช่หุ้นส่วนเขา
เออใช่ใช่
อ๋อใช่
ใช่ไหมคุณคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อรองคือ
อ่า อ่าอ่า
สุดท้ายอ่ะต่อให้มันเป็นครอบครัวขนาดไหนอ่ะมันก็คือหัวหน้ากับลูกน้องมันก็คือนายจ้างกับลูกจ้างอ้าวงั้นผมถามย้อนกลับไปสมมุติบริษัทเป็นหนี้
เขาจ้างคุณมา
อืม
ช่วยจ่ายไหม
อืม
สมมุติผมเป็นเจ้าของบริษัทคุณเป็นลูกน้องผมสองคน อันนี้รายได้ตกนะบริษัทเป็นหนี้ร้อยล้านพวกคุณช่วยผมใช้หนี้หน่อยนะเออเดี๋ยวผมหักไปในเงินเดือนแล้วกันเนี่ยคุณโอเคปะล่ะฉันใดฉันนั้นครับมองกลับกันลองสลับฝั่งกันยืนมันก็คิดได้แล้วทุกคนมองไงอ่ะ
ก็เหมือนกันอะคือมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะให้ไม่ให้ ถ้าถามควรได้ค่าตอบแทนมากขึ้นด้วยไหมโอเคมันอาจอาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าถ้า
อาจจะเป็นเรื่องของการขึ้นเงินเดือนให้อย่างเงี้ย
เออแต่มันก็แล้วแต่รอบไงรอบปีเขาอาจจะขึ้นเป็นรอบปีหรือว่าถ้ามันแบบ
อ๋อใช่ใช่
มันบูมมากจริงๆเขาอาจจะแบบโอเคเอ้ย performance นี้ดีเลยนะงั้นจะ
เออ
เดือนหน้าปรับเลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ขอปรับพิเศษเลยแล้วสิ้นปีเดี๋ยวปรับอีกทีอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แต่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเขาได้มาเขาต้องให้อันนี้ไม่ใช่
อ่าถ้าคุณคิดอย่างนั้นคือ
เออมัน อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเออการที่เรายอมรับตัวเองว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะมันน่าจะต้องยอมรับกฎเกณฑ์อะไรพวกนี้ได้
อืมอืมอืม กฎกติกาพื้นฐานแค่นั้นเอง
ใช่
เฮ้อ
ง่ายๆเลย
ข้อสรุปของเรื่องนี้ที่จากที่ฟังนะผมคิดว่ามันคือแยกให้ออกครับว่าคุณคือพนักงานหรือหุ้นส่วนแค่นั้นแหละแยกให้ออก
เออ ใช่
อืม ต่อไปครับคิดว่าการให้เงินเดือนที่มันเยอะเนี่ยสามารถซื้อใจลูกน้องได้ไหม
อืม อ่ะ
อ่ะซีรินก่อน
ซื้อได้
หัวเราะอย่างนี้
ซื้อได้
นานไหม
เออนานไหม
อันนั้นแล้วแต่ว่า <laughs> ว่าคนที่ที่ถูกซื้อเนี่ยมันดีแค่ไหนมันดีมันเหี้ยแค่ไหนแต่คิดว่าซื้อได้อยู่แล้ว
อ่า อืม
จริงไหมเพราะว่าการให้ฐานเงินเดือนเยอะๆก็เท่ากับว่าเหมือนกับแบบว่าตัวคนทำงานเขาก็ไม่ต้องไปดิ้นรนลาออกบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็โฟกัสตรงนี้ไปเลยทำงานไปเลย
ไปหาที่อื่นอืม อืม อืม
ความพอใจของทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เงี้ยว่า ใช่ใช่ใช่พนักงานลาออกมันอาจจะมีหลายอย่างเลยอิ่มตัวเพื่อนร่วมงานหัวหน้าเงินเดือนมันลดปัจจัยได้อย่างหนึ่งอ่ะก็คือปัจจัยด้านรายรายได้ค่าใช้จ่ายเออก็คิดว่าก็ซื้อได้
อืม ผมว่าส่วนใหญ่ซื้อได้แน่นอนนอกจากค่าตอบแทนแล้วเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงเรื่องของจิตใจด้วยนะที่ที่มันจะฟูขึ้นถ้าคุณไม่โอเคกับเขาคุณจะขึ้นให้เขาทำไมถูกปะเราก็คิดแบบนั้นว่าเอ้ยถ้าเจ้านายไม่โอเคกับเราเนี่ยก็ไม่ขึ้นให้เราหรอกจะขึ้นให้เราทำไมแล้วขึ้นให้เราเยอะด้วย ดีใจทำไมก่อน
เขาน่าจะไม่โอเคกับผม
ไม่อันนี้ในข้อนี้ไงเอออย่าไปอินสิ
เผลอทำตัวเข้าบทบาทเฉยเลย
ซื้อไปแล้วปุ๊บไอ้ลูกน้องคนนี้มันอาจจะทำตัวไม่เหมือนเดิมก็ได้เราก็ไม่รู้ถูกไหมอาจจะหลงระเริงมากขึ้น
อ่าใช่ใช่
เราก็ไม่รู้วันหนึ่งมันได้เงินเดือนเยอะขึ้นมันมีงบทำ production มันเองแอบไปทำเสียงานเสียการไปเน้นงานตัวเองซะแล้วคืออยู่ที่ว่าลูกน้องคนนี้รักษามาตรฐานของตัวเองไว้แบบไหนล่ะอันนี้ผมผมไม่ได้เป็นคนโลกสวยนะแต่มันเป็นเรื่องของความเป็นจริงคิดแบบนั้นปะไม่รู้ว่ะ
ผมมองว่าซื้อได้
อืม
แต่ ยาวไม่ยาวอีกเรื่องนึงว่ะ
ไอ้ใช่ไหมใช่ไหมเออมันเป็นเรื่องของการเดินทางบอกแล้ว
เอา ผมยกตัวอย่างผมแล้วกัน
เออเออ
คือถ้าสมมติผมวันหนึ่งตัดสินใจลาออกแล้วอะแต่โดนเสนอเงินมาก็อาจจะรับแต่อาจจะอยู่ไม่นานอะเพราะว่าถ้าสมมติตัดสินใจออกแล้วแปลว่ามันไม่ใช่แค่ปัจจัยเรื่องเงินแล้ว
เออ อ่าอ่า
เออเพราะถ้าเป็นปัจจัยเรื่องเงินอะผมคงโดนเดินไปคุยเรื่อง
เรื่องเงินอย่างเดียวอ่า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 
ขอขึ้นขึ้นเงินมากกว่านะ มันอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมเนื้องาน passion สุดท้ายได้เงินแล้วไงถ้าใจมันไม่อยู่อะมันมันก็ไปได้อยู่ดีนะผมผมมองว่าซื้อได้แต่ไม่นาน
หลายอย่าง อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม ครับ ประเด็นต่อไปเนี่ย
อืม
ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเหมือนกันถ้าลูกน้องไม่พอใจค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่เราให้อะ
อืม
เราควรจะทำยังไงหรือถ้าเราเป็นลูกน้องคนนั้นเราจะทำยังไง
มุมไหนมุมมุมลูกน้องหรือมุมเจ้านาย
เอาเจ้านายก่อนนะ
ถ้าเราเป็นเจ้านายเราต้องดูว่าลูกน้องคนนั้นเป็นยังไงเนาะผมว่านะเริ่มจาก performance ของการทำงานคุณเป็นยังไงถ้าดีมันก็น่าจะพิจารณาให้แต่ว่าโอเคละอาจจะต้องคุยกับเขาว่าเอ้ยมันมีรอบอยู่นะมันมีตำแหน่งนี้มันได้เท่านี้จริงๆอะไรแบบนี้อ่ะต้องปรับตำแหน่งให้ไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ผมว่าถ้าถ้าเขาดีแล้วคุณอยากเก็บเขาไว้ในมุมของเจ้านายนะคุยกับเขาได้เพราะว่าถ้าเขาเดินมาคุยแสดงว่าเขาเขายังอยากอยู่กับคุณอยู่
ใช่เขาติดแค่เรื่องเดียว
เขาติดแค่เรื่องเดียวเขาติดแค่เรื่องเงินเขายังอยากอยู่กับคุณอยู่เขายังรู้สึก happy กับที่ทำงานรู้สึก happy กับเพื่อนร่วมงานสถานที่ต่างๆมันชีวิตมันลงตัวขาดแค่เงินอาจจะแบบ ขออีก
ปัญหาเดียวอ่ะเออ
สักสามพันนะ เออซื้อกูหน่อย
ไม่พอว่ะ
ห้าพันเอาไป โอเคไหม
<laughs> โอเค
อ๋ออ่ะสามพันใช่ไหมโอเคละ <laughs> ผมว่าไอการเดินเข้าไปคุยเนี่ยเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยถ้าคุณพร้อมและคุณมั่นใจว่าคุณควรจะได้จริงๆอ่ะเดินเข้าไปคุยได้เลยนะครับคือมันต้องดูตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนไม่ได้เรื่องแล้วคุณเดินไปเรียกร้องค่าตอบแทนเขาตอกหน้าคุณมาวันหนึ่งอ่ะคุณจะรับไม่ได้จะฝังใจแล้วก็จะไม่เข้าใจว่าไม่ดีตรงไหนวะเออมันเป็นมันเป็นพลังลบๆอ่ะ
ดูจากการกระทำของหัวหน้าก็ได้การที่เราทำงานดีเขามีคำชมมาอะไรเงี้ยดูจากอันนั้นพวกนั้นก่อนก็ได้
อืม อ่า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 ใช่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 
แต่ไม่ใช่เขามาทักแบบเฮ้ยทำไมทำงานช้าจังแล้วจู่ๆมึงไปขอขึ้นนะเนี่ย <laughs> มึงอย่าหวังเลย
อ่า อ่าใช่ไหม มัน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 ย้อนแย้งแล้วเนี่ยเออ
เออเออ มึงอย่าหวังเลย
เออ
หรือต่อให้ไม่มั่นใจก็ลองไปคุยก่อนก็ได้ไม่เสียหายนะถ้าไม่ได้จะได้รู้ว่ากูจะอยู่ต่อหรือกูจะไปที่อื่น
อ่า อ่า
เราจะให้ให้ความสำคัญทุกเรื่องกับเรา มันก็ไม่ได้ใช่ไหมสมมุติเราแบบจะเอาใกล้บ้านด้วยจะเอาเงินเยอะด้วยจะเอาไอ้นู่นด้วย
อ่าทุกอย่างมันไม่ได้หรอก
ไม่ได้เออมันต้องชั่งกัน
เออ มันอาจจะต้องมันอาจจะต้องแลกกันอะไรบางอย่างแล้วเราก็ไปปรับชีวิตเราเอง
ใช่ แต่แต่ละช่วงเวลาของแต่ละคนก็มีความจำเป็นไม่เท่ากัน
ถูก
ปีนี้อาจจะขออยู่ใกล้บ้านแต่ปีหน้าเงินมันสำคัญกว่าเงี้ยแต่ขอใกล้บ้านหน่อยขอไปเงินเยอะอะไรเงี้ยมันก็ต้องชั่งกันหลายอย่างแต่ละปีมันเปลี่ยนกันได้เพราะงั้นก็ลองคุยก่อนถ้ามันเป็นแค่เรื่องเรื่องเดียวลองคุยก่อนได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละก็ย้ายมันก็ไม่ใช่ผิด
แต่ถ้าบางที่ก็อาจจะไม่สนเลยเขาอาจจะต้องเลี้ยงคนเยอะมากๆหมายถึงองค์กรใหญ่ๆมากๆอย่างเงี้ยไม่ได้จริงว่ะคือมันอั้นแค่นี้แล้วว่ะ เออพี่อยากช่วยนะแต่ว่าด้วยสายงานของเองด้วยตำแหน่งของเองโครงสร้างมันอั้นอ่ะ มีทางช่วยไหมล่ะถ้าไม่มีเลือกคุยกับเขาตรงๆเลยเขาจะได้ตัดสินใจตัวเองได้ว่าเขาจะอยู่ต่อหรือว่าเขาจะไปหาในที่ที่มันได้ค่าตอบแทนที่เขาอยากได้อะไรแบบเนี้ย
จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะผมว่า
ใช่มันไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายเพราะว่าไอ้นี่อยู่ไปก็อาจจะแบบมันครุ่นคิดแล้วเออมันครุ่นคิดแล้วทุกวันแล้ว
สมมุติแบบมัวแต่คิดเงี้ยทำงานพลาดชิ้นหนึ่งหัวหน้าเห็นหัวหน้าอาจจะแบบ
นี่พอมันไม่ได้ขึ้นมันเอาเลยว่ะ
อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ผมว่ามันมีความว้าวุ่นอ่ะมันก็เป็นไปได้นะ
เออใช่
ยากเหมือนกันนะจะกลับมาถ้าสมมติมันเออไม่ได้อย่างที่ใจต้องการหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันต้อง balance กันทั้งสองฝั่งยาก
ยากว่ะมันยากทั้งสองมุมเลยในมุมที่ผมคิดอะ
มันยากทั้งสองฝั่งใช่
ทางเลือกมันเกิดให้อย่าง
มันอยู่ที่บริบทเหตุการณ์อยู่ที่อีเวนต์อยู่ที่อะไรหลายๆอย่างด้วยนะ
เออ เขาก็ไม่ได้มีคนเป็นแบบมาฟันธงได้เลยว่าต้องให้อย่างที่บอกเขาอาจจะมีภาระอย่างอื่นอีกอ่าลูกน้องเขามีเป็นร้อย
เหตุการณ์ตรงนั้นเป็นไงอ่ะ อ่า ถูก
เออ
จะมาให้มึงคนเดียวแล้วแบบเฮ้ยมึงอย่าไปบอกใครนะ
เออ เออมันก็มันก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้บางที เอช อาร์ รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องเซ็นหลายอย่างที่บริษัทใหญ่ๆเนาะ
ฮะที่บริษัทใหญ่ๆ
ชั้น ที่อื่น
เนี่ยจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแปดข้อเนี่ย
ครับ
หรือหัวหน้าเองเนี่ยที่มันผิดมาที่มัน spoil ลูกน้องมากเกินไป มันก็มองได้นะหรือเปล่า
ถ้ามองว่าหัวหน้า spoil แล้วมันมันอาจจะผิดที่หัวหน้าไหมอันนี้คิดว่าไม่ใช่มันอาจจะผิดก็จริงแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันอาจจะผิดที่หัวหน้ามาเขาอาจจะประสบการณ์น้อยแล้วไม่ได้แบ่งเส้น
อ่า อ่า
การทำงาน
เขาอาจจะแบบเขาให้เพราะเขาอยากให้อะเออไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะกูอยากให้เฉยๆอะ
เออ ใช่ หัวหน้า spoil ลูกน้องเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันรักหรือเปล่าทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นครอบครัวเดียวกันผมมองว่ามันเป็นมันเป็นมุมมองที่ที่เป็นบวกมากกว่านะเป็นมุมผมนะผมแค่ต้องการให้เขาอะรู้สึกว่ามันเป็นกันเองนะ
อืม
มันเป็นครอบครัวนะผมอยู่กับคุณนะเฮ้ยคุณทำงานดีนะผมก็ผมยิ่งบอกคุณเนี่ยไม่ใช่คุณยิ่งเหลิงนะเว้ย
อืมอืมใช่
ถ้าคุณคิดได้คุณจะต้องเอาความเกรงใจนั้นอะมาเปลี่ยนเป็นงานเป็นผลตอบแทนเป็นอะไรบางอย่างให้อะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยงานแบบเนี้ยปุ๊บไอการกอดคอเลยผมก็ว่างั้นแหละพี่ ถูกป่ะ อันเนี้ย
เริ่มเป็นนะเดี๋ยวหลังๆเริ่มเป็นแล้ว
หลังๆไปแล้วเหรอ
ไม่เรียกพี่แล้ว
โดนแล้วเหรอ มันเป็นที่ attitude ของลูกน้องหัวหน้าอวยลูกน้อง spoil ลูกน้องไม่ผิดแต่อย่ามากจนเกินไปแล้วก็ต้องดูด้วยว่าไอ้คนคนนั้นเป็นยังไงด้วยแต่ผมว่าเรื่องพวกนี้มัน balance ได้ครับคุณเข้าไปหาไปเอ้ย เค เอฟ ซี ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่สั่งให้ มากินกันแค่นี้ก็ได้แล้ว
อย่าหานะพี่โทรสั่งให้เฉยๆ
เออ แล้วตอนไปเอาของจ่ายจ่ายแก๊ปด้วยนะ
อย่างเรื่องเงินเดือนอาจจะไม่ได้คุยกันเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนหรือเปล่าไม่ได้ชี้แจงกันก่อนหรือเปล่ากลายเป็นว่าแบบการที่ให้เงินเหมือนพ่อให้ขนมให้เงิน
อ่า
ค่าค่าขนมลูกเงี้ยเออมันมันก็ไม่ใช่ไงลูกน้องเขาอาจจะคิดไปเองหรือคิดหลายอย่างบางทีแบบว่าสนิทกัน spoil นู่นนี่กันนะมันได้แต่ว่าเรื่องกฎเกณฑ์ก็น่าจะต้องชี้แจงให้ให้ให้มันเห็นเห็นชัดร่วมกันว่า
อ่า ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในอะไรนะอ่า
เออเออว่าว่าว่ามันเป็นตรงนี้ตรงนี้นะไอการที่กูเลี้ยงข้าวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าบริษัทได้เงินเยอะนู่นนี่แล้วกูอยากมาเลี้ยงมึงเยอะๆนะไม่ใช่นะแต่ว่า
ครับ
เออช่วงนี้ร้านนี้มันอร่อยอะไรเงี้ยไปกินมาแล้วอร่อย
ก็เลยอยากมากินกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออ
อยากให้ลูกน้องแบบได้กินด้วยอะไรเงี้ยเออ
ใช่มันก็มีได้ต่อให้เออมันต่อให้ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัททุกเพราะงั้น
ก็ซื้อใจอ่ะ อืม
การซื้อใจมันทำได้มากกว่าการให้เงินอะ
เออ
ใช่ใช่มันหลาย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่าง
ก็นั่นแหละมันแค่ประสบการณ์จริงๆอ่ะเออถ้าเจอเรื่องนี้ไปเขาก็น่าจะโอเคขึ้นนะมั้ง
เต้ยล่ะเป็นไง
อย่างในมุมผมผมมองว่า spoil ได้แต่ต้องมี
อืม
limit
เออเหมือนกันผมว่าใช่
เพราะบางทีอ่ะการ spoil มากเกินไปอ่ะมันทำให้ลูกน้องก็จะขาดความเกรงใจอ่ะ
อ่า
ผมว่ามันก็ควรมี limit นิดนึง
ก็ต้องมีตึงมีหย่อนนะเป็นหัวหน้ามันก็
ใช่ใช่ เพราะว่าไอ้วันที่คุณต้องชัดเจนหรือแบบแข็งอ่ะมันก็ต้องทำนะ
ใช่
ไม่ใช่จะมาแบบเอ้ยลูกน้องทำพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจตลอดเวลามัน
โอ้โหไม่ได้
มันไม่จำอ่ะ
ได้ไม่ได้
แต่ไม่ใช่ไปดุด่านะอ่า
อ่า อาจจะเพิ่มดีกรีจากตอนแรกเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรครั้งหน้าเอาใหม่แล้วกันนะครับแต่ว่าพี่ขอแล้วกันนะอย่าพลาดอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันพลาดอีกเรื่องเดิมๆเนี่ยดีกรีของการที่ทำอะไรกับคนนี้มันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วเอ้ยพี่ว่าไม่โอเคละเกิดอะไรขึ้นนั่งคุยกันไหมอะไรเงี้ยถ้ามีครั้งที่สามที่สี่โอ้อาจจะต้อง
นะอันนั้นอันนั้นเรื่องใหญ่แล้วประเด็นคนละเรื่องแล้ว
อาจจะต้องเออใช่ไหมอาจจะต้องไปถึงไปถึง เอช อาร์ ไหมไปถึงอะไรแล้วไหมอะไรแบบเนี้ย
คิดว่าตัวเองมีสองร่างไปเลยถึงเวลางานเนี่ยเอ้ยทำผิดนะบอกเลยว่าเอ้ยทำผิดตรงนี้มันทำไม่ได้อย่าให้เกิดข้างหน้าอีกเลิกงานเราก็แบบเอ้ยที่งานวันนี้ผิดพลาดมันก็ส่วนผิดพลาดนะแต่ว่าเอ้ยให้กำลังใจกันนะอย่าไปอย่าไป
อ่า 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 อืม
อย่าไปนอย
ดาวก็
อ่า
ก็แก้ปัญหาให้มันเรียบร้อยอะไรเงี้ยพี่คอยช่วยอยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้
อีกมุมหนึ่งที่ผมมองก็คือยิ่งเราถูกให้มากเท่าไหร่อันนี้ในมุมลูกน้องนะ
อืม
เราก็ควรจะต้องให้กลับบ้างอะ
ถูกต้อง
แบบให้ใจมาก็ให้ใจกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องอันนี้มันเป็นผมว่ามันเป็น mindset ที่ผมไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่มันตรงกับผมนะการที่เขาให้คุณเยอะๆอ่ะคุณเองต่างหากที่จะต้องเกรงใจเขาไปในตัวโดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าอ๋อเขาให้คุณแบบโอ้เต็มที่เลยอันนี้กูกลับบ้านตอนไหนก็ได้ละงานเดี๋ยวกูเลทก็ได้ค่อยส่งมันมันไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้หรอกวันหนึ่งคุณออกไปคุณไปเจอข้างนอกเขาออกไปก่อนคุณเขาอาจจะดึงคุณไปในที่ที่มันใหญ่กว่าดีกว่าไม่มีวันรู้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแค่ตัวเองอ่ะให้มันมีบรรทัดฐานที่ที่ดีอ่ะอย่างน้อยมันได้กับตัวคุณมันไม่ต้องไปไปมองว่าอ๋อโอ้ยกูทำบริษัทก็รวยดีวะกูทำดีไม่เกี่ยวเขารวยอยู่แล้วไม่รวยเขาไม่จ้างมึงหรอก
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเขาเขาเขาทำเพื่อมันเป็นธุรกิจมันหวังผลกำไรอยู่แล้ว คนที่เป็นลูกน้องอ่ะรักษามาตรฐานตัวเองไว้แล้วต่อยอดตัวเองไปเรื่อยๆนะครับบริษัทไม่มีสิทธิ์มาว่าหรอกถ้าคุณจะออกวันหนึ่งแล้วคุณอยากจะเติบโตขึ้นอ่ะแล้วบริษัทให้คุณไม่ได้อ่ะเขาไม่มีสิทธิ์ถูกไหมคุณอยากจะเติบโตขึ้นคุณทำตัวเองให้ดีอ่ะคุณไปที่ไหนก็ได้คุณแน่พอคุณไปที่ไหนก็ได้จริงๆ
ครับเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้
เป็นชั่วโมงเลย <laughs> เป็นไงอ่ะเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ครั้งแรกเนาะที่เราสามคนมานั่งปกติเราจะนั่งแยกกันอะไรเงี้ยด้วยความที่ประเด็นมันร้อนแรงแล้วมันก็
อ่ามานั่งคุยกันรวมๆอ่าเป็นเรื่องของออฟฟิศนะเป็นเรื่องของหลุมดำออฟฟิศเหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าโอ้ยมันมีเออมันตรงอ่ะตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ ตรง ใช่ เราเลยไปหยิบมาพูดคุยกันคือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครหรือว่าร้ายใครนะครับอยากให้แยกประเด็นกันเนาะอย่าไม่ดราม่ากันนะเรามาพูดในในมุมของเราสามคนดูอะไรเงี้ยก็ถ้าใครชอบให้เรามานั่งพูดคุยในกระแสโซเชียลกระแสสังคมอะไรช่วงนั้นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อเราจะมารวมตัวกันอีกเฉพาะกิจอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ครับ อ่า ลองดูอ่า ครับ ทีมงานเหนื่อยหน่อยแต่ว่าทำให้ได้นะครับเออเอาไม่ต้องหัวเราะดิ
ไปแล้วครับแล้วฝากติดตามรายการชวนระบายของพวกเราไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งามหน้า
งามไส้อะ
จบป .หก ได้สามหมื่นบริษัทเออเออม .หก
มหกไม่ใช่ปหก
โอ้โหปหกสามหมื่น ซื้อลูกอมได้เป็นร้อยเลย
บริษัทใหญ่ๆไม่อายเหรอวะ
แล้วคือไม่ใช่ไม่ใช่จบป .หก แล้วอายุแบบยี่สิบนะคือม .หก เลยอ่ะคือ เลย
อันนี้ตัดอันนี้ตัด
ยังไม่ก่อน
อันนี้ก็ตัด